โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่รายการ Victory Cat นั่นเองรายการที่ทำให้คุณเรียนรู้สึกพอพวกเรากับผม Victory Cat นั่นเอง Game ท่านกำลังรับชมตอนนี้คือ Game Minecraft นั่นเองนะผมซึ่งวันนี้ก็เอา mod ดีๆมาฝากกันอีกแล้วเช่นเคยนะผมซึ่ง mod ตัวนี้ต้อนรับวันฮาโลวีนเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาทำการสร้างเจ้าฟักทองกันนั่นเองนะผมเราจะมาสร้างหน้าฟักทองกันนั่นเองนะผมซึ่งก่อนที่เข้าเนื้อหาการรีวิวนะผมสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เองนะผมเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยเองแล้วก็ไม่พลาดติดตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองถ้าผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมซึ่งวิธีการ craft ของมันนะผมเพื่อให้ได้เจ้าฟักทองพิเศษมานะผมก็คือเราต้องการเอาฟักทองที่มันมีแสงไฟอยู่ด้านในนะครับผมซึ่งอันตอนนี้ผมเตรียม วัตถุดิบแล้วก็มีตารางการ craft มาให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็คือเราเนี่ยต้องทำการ craft เจ้านี้ก่อนนะผมก็คือเราต้องทำการไปหาเจ้าฟักทองที่มันแบบมีหน้าก็มันมีหน้าแล้วเนาะแต่ว่าไม่มีไฟ แล้วเราก็ต้องมาทำการ craft เพื่อให้ได้ไฟที่อยู่ในฟักทองหลังจากนั้นครับผมเราก็เอาเจ้าอันเนี้ยนะครับผมมาทำการ craft อีกทีหนึ่งนะผมแล้วก็คือเอามาไว้ในกล่อง craft ปุ๊บก็จะได้เจ้าฟักทองพันธุ์พิเศษมานั่นเองนะผมซึ่งในกล่อง craft เนี่ยผมได้มีฟักทองพันธุ์พิเศษมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมมาดูในส่วนวัตถุดิบครับผมซึ่งในส่วนวัตถุดิบเนี่ยผมมีในส่วนฟักทองที่ยังไม่มีไฟด้านในนะผมแล้วผมก็เตรียม torch มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำการ craft กันนะครับผมเขาเลยนำการวางเจ้าฟักทองแล้วก็เอาเจ้า torch มาวางไว้เพื่อได้ฟักทองที่มันมีไฟด้านในนะผมหลังจากนั้นเอาฟักทองที่มีไฟด้านในเนี่ยมาวางนะผมเพื่อทำการ craft เจ้าฟักทองพิเศษนั่นเองนะผมซึ่งฟักทองพิเศษของมันเนี่ยคือจะไม่มีอะไรเลยนะคุณผู้ชมคือจะไม่เห็นหน้าอะไรเลยก็จะเป็นในส่วนของฟักทองที่แบบโล่งๆอะไรประมาณนี้นั่นเองนะผมซึ่งเดี๋ยวผมขอเอามาวางไว้ประมาณกลางๆหน่อยนะฮะโอเค นี่เป็นรูปแบบนี้นะผมอย่างที่ผมบอกผมว่ามันจะไม่มีอะไรเลยนะจะไม่มีหน้าเลยคือเราสามารถมาตกแต่งเองได้นะผมโดยการให้เราเนี่ยทำการคลิกขวาเข้าไป พอเราคลิกขวามาแล้วปุ๊บนะผมด้านข้างนี้เดี๋ยวผมขออธิบายนิดนึงก็คือในส่วนของ save ก็คือถ้าเกิดเราทำการแต่งหน้ามันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถทำการ save ได้นะผมหรือว่าทำการเคลียร์ก็คือเหมือนว่าเราจะทำการลบออกหมดเลยเราก็ทำการกดเคลียร์นั่นเองนะผมส่วนไอ้สองอันนี้ก็คือทำการหมุนนะผมคือเราเนี่ยสามารถทำการวาดได้หลายด้านนะผมเช่นเราจะวาดด้านหน้ากับด้านหลังเราสามารถทำการหมุนมันได้นั่นเองนะผมหรือว่าเราจะวาดทำการวาดแค่ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างอย่างนี้ก็สามารถทำได้หรือว่าเราจะวาดทั้งหมดสี่ด้านเลยก็ได้แต่ว่าด้านบนกับด้านล่างเนี่ยคือไม่สามารถที่จะวาดได้นั่นเองนะครับผมส่วนนี้ลายก็คือเหมือนกับว่าเปิดไฟนั่นเองนะผมอันนี้ออกก็คือกดออกปกตินั่นเองนะผมก็คือพอเวลาทำการแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราต้องทำการกดลายเพื่อทำการให้มันเนี่ยมีไฟด้านในเองนะครับผมซึ่งมาเดี๋ยวเราจะมาทำการแต่งหน้ากันนะครับผมซึ่งอย่างแรก เราต้องมีปากใช่ไหมปากว่ากันไปนะครับผมปากนะผมซึ่งศิลปะนี้ผมไม่ค่อยโอเคมากนะผมเกรดไม่ค่อยดีนะผมโอเคมาแต่เราก็จะพยายามวาดให้มันสวยที่สุดนะผม โอเคเริ่มเป็นปากแล้วเนาะคุณผู้ชม อย่างนี้แล้วกันนี่ ปึ๊บโอเคเดี๋ยวผมต่อไปตาดวงตาดวงตาดวงตานี้ต้องเว้นไว้หน่อยเนาะอ้าวนะผมกรณีที่วาดผิดเช่นผมวาดผิดอย่างนี้ปุ๊บให้เลยเนี่ยทำการคลิกขวานะผม คลิกขวาค้างนะผมมันก็จะทำการลบนั่นเองแต่เกิดเราทำการคลิกซ้ายเนี่ยก็คือทำการวางนั่นเองเห็นไหมเนี่ยทำการจุดนั่นเองนะผมซึ่งเดี๋ยววาดตาก่อน ตา เดี๋ยวก่อน ตานี่เอ้ยเป็นได้อยู่ได้อยู่คุณผู้ชม <laughs> ตาโอเคนะผมต้อนรับวันฮาโลวีนหน่อยมันก็ต้องมีสุสานนะผมภายในเซิร์ฟเวอร์นะผม ต้องมีฟันนิดนึงต้องมีฟันโอเค อันนี้คือยังไงอ่ะจะบอกว่าฟันหล่อใช่ป่ะโอเคฟันหล่อก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะคุณผู้ชม เฮ้ยไม่ได้อ่ะ อันนี้ไม่ได้อ่ะ อย่างนี้ โอเคไหมก็เดี๋ยวก่อนนี่ผมว่าอย่างนี้ดีกว่า เนี่ยประมาณนี้แหละคุณผู้ชม เฮ้ยอย่างนี้โอเคนะผมมีจมูกไหมมีจมูกอ่ะ มีสักนิดนึง เอ้า วัด มีสักนิดนึง ปึ๊บโอเคก็เป็นจมูกหน่อยมีคิ้วไหมไม่ต้องนะแค่นี้พอแล้วได้นะทำการกด save ไปนะผมพอ save ปุ๊บมันจะไม่มีไฟขึ้นเห็นไหมผมจะเป็นตัวสีแดงๆนะผมเป็นจุดที่เราทำการจุดไว้นะจะเป็นสีแดงๆให้เราเนี่ยกดลายนะผมแล้วทำการกดออกมาปุ๊บ มันก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะผมแต่ว่าสีแดงๆเนี่ยแก้ไม่หายนะผมดูของต่างประเทศแล้วต่างประเทศเป็นสีดำนะผมแต่ว่าของเราเป็นสีแดงนะผมก็ถือว่าเป็นสีสันนะขอให้ไม่เป็นดวงตาที่มันโอเคหรือกันเนาะ <laughs> แล้วผมหรือว่าเราจะทำการปิดไปหมดเลยปิดดูดิปิดหมดเลยถ้าเกิดจะเป็นไง ลองดูไม่ชมถ้าเกิดเราปิดหมดเลยล่ะ วับวับ อึ๊บอันนี้จมูกออกไป save อึ๊บเนี่ยมันก็จะมีในรูปแบบนี้นะผมอย่างนี้ค่อยเป็นมิตรกับผู้คนหน่อยเมื่อกี้ <laughs> ไม่โอเคมากเลยคุณผู้ชมนะผมเติมจมูกนิดนึงเติมจมูกโอ้ดัง โอเคเอ้ยลายไป save ปึ๊บโอเคนะผมต่อมาเราจะวาดด้านหลังครับผมแล้วทำการหมุนมีทั้งหมุนซ้ายหมุนขวาอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับผมซึ่งในที่นี้เดี๋ยวผมทำการเอาไปด้านซ้ายมือของเราแล้วกันเนาะ ด้านซ้ายนี้เราจะเขียนว่า M ตัว M แล้วกันเนาะย่อมาจากคำว่า Minecraft นะผมอ้าว นะผมไม่ตัว M ใช่ไหมเดี๋ยวก่อน มันเป็นภาษาแบบนี้คุณผู้ชมผมก็วาดไม่ออกมากเลย ตัว M นี่คือเราจะใหญ่ใหญ่ใหญ่เท่านี้เลยเหรอโอ้โหอลังมากครับ โอเคอย่างนี้ มันก็ต้องมีถึงจุดที่แบบมันจุดตัดกันเนาะ ถึงไหม ไม่ถึงอะคุณผู้ชม มันต้องเป็นเลขคี่อะโอเคไม่เป็นไรนะผมง่ายๆคือเราสามารถวาดได้ทั้งสองฝั่งเนาะวาดได้ทั้งสองฝั่งนะครับผม อย่างนี้เราจะวาดว่าอะไรดีอะ เอาอีกสักอย่างหนึ่งวาดว่าอะไรดี เอาเป็น ดวงตาแล้วกันเนาะดวงตา <laughs> ดวงตาใหญ่มากอะ่ะ เดี๋ยวก่อน เฮ้ยมันไม่เท่ากันคุณผู้ชม <laughs> มันไม่เท่ากัน เดี๋ยวก่อน แต่อยู่ใส่แว่นได้ปะใส่แว่นใส่แว่น คาดไปนะผมเอ้ยได้อยู่ได้อยู่คุณผู้ชม ต่อไปก็ต้องเป็นในส่วนของจมูก อ้าว มันไม่เป็นเลขคี่อะ ถ้าเกิดเป็นเลขคี่นี่มันจะโอเคมากคุณผู้ชม เพราะว่ามันจะ สามารถทำจุดตัดได้นะครับผม อันนี้ อึ๊บ โอเค แมป โอเค ค่อยเป็นคู่เป็นคนเราก็กดเซฟไปนะครับผม แต่ว่าอ้าวไฟขึ้นเหมือนกันนะครับผมนะครับผม อันนี้ในส่วนของการแต่งนะผม เราสามารถแต่งได้ทั้งหมด4ทิศเลยนั่นเองอย่างที่ผมบอกนะผม ซึ่งเราสามารถแก้ไขได้นะผม อันนี้มันจะมีอยู่เขียนอยู่ด้านล่างผมก็คือ 1/4 ก็คือด้านที่1นะผม เราจะไปด้านที่2ด้านที่2ไม่มี เพราะเราได้ทำการใส่ไว้ด้านที่4ใช่ไหมเพราะมันอยู่หลังสุดเลยใช่ไหมเนี่ยอยู่ด้านที่4เงี้ยเราก็สามารถแก้ไขได้นั่นเองนะครับผม ก็นี้เป็นในรูปแบบม็อดของมันนะครับผม ซึ่งวิธีการใช้มันก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และสุดท้ายเลยอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe นั่นเองครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมนั่นเองแล้วก็ไม่พลาดติดตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเอง ก็วันนี้ VictoryCast ก็ขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ